ฝึกความคล่องตัว และความแข็งแรงของปลายเท้า ฝึกให้เท้าตัวเองเป็นสปริงนะ สปริงมันจะเด้งมันจะดีดดี ตอนวิ่งมันทำให้วิ่งได้เร็วขึ้นนะ จุดเล็กอะ ซอยแบบสไลด์ตามวงกลมไป ใช้ปลายเท้าวิ่ง โค้ชเอบอกปลายเท้าอยู่ตรงไหน ต้องคอยจับตาดูพวกที่ยังลงเต็มเท้า ลงผิด จากวิ่งข้ามรั้วกลายเป็นสไลด์ สไลด์สลับซ้ายสลับขวาครับซิกแซกไป ตามด้วยบันไดลิง ฝึกสปีดของเท้า ได้ความคล่องตัวกับความแข็งแรงของปลายเท้านะฐานนี้บันไดลิง ใครวิ่งช้าๆนี่มาทำ ฐานนี้บ่อยๆบันไดลิง ถ้าเข้มข้นอย่างนี้ต้องจับเวลา เคยได้ 20 วิ ครั้งหน้าต้อง 10 เพิ่ม แต่ในเลเวลของเด็กๆก็เป็นพื้นฐานนะประมาณนี้ไปก่อน ยังไม่ได้แข่งกับเวลา ถ้าแข่งกับเวลานี่ ถือว่าเข้มข้นนะ ระดับม.3 อัพอะ นี่ยัง ชั้นประถมกับ มัธยมนะยังไม่ใช่มัธยมปลายครับมัธยมต้นอยู่ <laughs> ชื่อน้องการ์ตูนนะเสื้อสีเหลืองเนี่ย เมื่อกี้ไป ถามบอกชื่อกาลามินนะ สงสัยผมฟังผิดนะฮะ กลายเป็นชื่อแปลกๆแบบกาลามิน เหลืออีกประมาณ1 2 3 4 5ฐานนะ เหลืออีก5ฐาน นะฐานมีเป็น10ฐานนะตั้งแต่นู่น วิ่งข้ามรั้ว ซอยสไลด์ ผ่านห่วงฮะซ้ายขวา แล้วก็ ซอยข้ามรั้วมากระโดดจำข้ามรั้วซอยแล้วก็สไลด์ แล้วก็มาบันไดลิงฮะ สลาล่มฮะที่กลวย marker สีฟ้าสลาล่มซ้ายขวาแล้วก็ สับเท้าสับเท้าซ้ายสับเท้าขวา ความแข็งแรงของปลายเท้า ฝึก สาย speed เลยฮะ รูปแบบการฝึกนี่ ปลายเท้าแข็งแรง มีความคล่องตัวสูง ฝึกแบบ without ฟุตบอลนะฮะไม่มีบอล <laughs> กีตาร์มายืน แอคอยู่ เสื้อแดงนี่นะ นัตตี้ มีนัตตี้อยู่2คนฮะ หุ่นเหมือนกันด้วย <laughs> นู่น เสื้อสีเทาๆฮะนัตตี้ มีสองนัดนะนัตตี้ สลาล่ม ซอยเท้าซ้าย ซอยเท้าขวา สลาล่มถอยหลังฮะ สลับฟันปลาซ้ายขวา เพชร